กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องราวที่เล่ากล่าวขานถึงตำนานวีรบุรุษทั้งเจ็ดที่คอยปกป้องอาณาจักรที่ตั้งอยู่ณที่ห่างไกล ผู้คนต่างยกย่องให้พวกเขาเป็นวีรบุรุษประจำอาณาจักร ที่จะคอยดูแลอารักขาดินแดนแห่งนี้ให้มีความสงบสุข โดยผู้คนกล่าวขานวีรบุรุษเหล่านี้ว่า เป็นผู้กล้าทั้งเจ็ด ผู้กล้าทั้งเจ็ดเป็นกลุ่มวีรบุรุษที่มีเรื่องเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน ด้วยความกล้าหาญและความสามารถอันเป็นพิเศษ ที่ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรแห่งนี้ ผู้คนเล่าขานถึงวีรบุรุษเหล่านี้ด้วยความภาคภูมิใจและความเคารพนับถือ แต่ความสงบสุขของอาณาจักรก็ไม่เคยยั่งยืน โดยเฉพาะเมื่อมีภัยอันตรายมาจากมิติต่างๆ หรือศัตรูที่มาจากณที่ห่างไกลโพ้น ซึ่งทุกครั้งที่มีวิกฤตเหล่านี้ พวกเขาจะปรากฏตัวเพื่อปกป้องและนำพาอาณาจักรกลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ทว่าหนึ่งในผู้กล้าทั้งเจ็ดผู้ซึ่งเคยเป็นที่เคารพและนับถือด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และมีความเป็นผู้นำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและความเมตตา กลับเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเศร้า ภายใต้เงื่อนไขของความสงบสุขที่ยืดเยื้อ ความสำเร็จและความยกย่องที่ได้รับอย่างต่อเนื่องทำให้เขาต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในใจของตนเอง จากบุคคลที่เคยเป็นที่พึ่งพาและให้คำปรึกษา เขากลับกลายเป็นคนที่มีความหยิ่งยโสโอหังในตัวเอง บทบาทของเขาเริ่มกลายเป็นการแสดงออกถึงอำนาจและความเหนือกว่า แทนที่จะเป็นการให้ความช่วยเหลือและการเป็นต้นแบบอย่างที่ดี ความเคารพที่เขาเคยมีต่อเพื่อนร่วมทีมและผู้คนในอาณาจักรก็เริ่มสลายไป และถูกแทนที่ด้วยความหลงตัวเองและความหยิ่งผยอง
การเปลี่ยนแปลงนี้นำมาซึ่งความไม่สงบในกลุ่มวีรบุรุษและในอาณาจักร ความสัมพันธ์ระหว่างผู้กล้าและประชาชนเริ่มสั่นคลอน การเสียสละและความเสียสละที่เคยเป็นลักษณะเด่นของเขา กลับถูกบดบังด้วยความทะนงตัว และการขาดความเชื่อมั่นในตัวตนของผู้อื่น แต่แล้วความวุ่นวายได้เริ่มต้นขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำของผู้กล้าที่เปลี่ยนไป ประชาชนเริ่มเรียกร้องต่อราชาให้นำผู้กล้าที่เปลี่ยนไปออกไปจากอาณาจักร แต่ทว่าทางพระราชาก็ไม่สามารถทำอันใดได้ จนกระทั่งพระราชาไม่สามารถทนต่อเสียงเรียกร้องจากประชาชนได้ จนได้ตัดสินขับไล่ผู้กล้าคนนั้นออกไปจากเมือง เหล่าผู้กล้าที่เหลือจึงตอบรับเสียงเรียกร้องของประชาชนในอาณาจักร โดยออกเดินทางไปปราบผู้กล้าคนนั้น ระหว่างการเดินทางนิสัยที่ถูกซ่อนเร้นไว้ก็เริ่มจะแสดงออกมา ในระหว่างการเดินทาง เหล่าผู้กล้าทั้งหกคนพบว่าการเดินทางไม่เพียงแต่เป็นการต่อสู้กับศัตรูที่อาจเป็นภัยต่ออาณาจักร แต่ยังเป็นการเผชิญหน้ากับความจริงที่แฝงอยู่ภายในจิตใจของพวกเขาเอง นิสัยที่ถูกซ่อนไว้หรือความมืดมนที่เคยถูกละเลยเริ่มแสดงออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน ความขัดแย้งระหว่างความภักดีต่ออาณาจักรและความสัมพันธ์ระหว่างผู้กล้าทั้งหกคนเริ่มเกิดขึ้น การทดสอบทางศีลธรรมและจริยธรรมของพวกเขาทวีความรุนแรงขึ้น บางคนเริ่มสงสัยในความถูกต้องของการตัดสินใจของพวกเขา ขณะที่บางคนมีความลังเลในภารกิจที่พวกเขากำลังจะดำเนินการ
เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า การเดินทางนี้ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงอาณาจักรให้ดีขึ้น และสามารถใช้พื้นที่นี้เสริมสร้างความมั่งคั่งและอำนาจให้กับเราเองได้ หรือไม่ ถ้าเราไม่ใช้มัน เราจะเสียโอกาสและไม่ได้กลับมาอีก
ทำไมคนที่ไม่มีความสามารถเท่ากับเราถึงได้รับเกียรติและการยกย่องมากกว่า หากผู้กล้าคนนั้นที่เรากำลังจะไปพบมีความผิดพลาดมากมาย ทำไมเราถึงต้องปล่อยให้เขามีความสำคัญมากกว่าพวกเรา
การทำงานหนักและการเดินทางช่วงนี้เหนื่อยยาก เราควรจะคิดถึงการหาแนวทางที่ง่ายกว่าในการจัดการปัญหานี้ไหม บางทีการใช้เวลาในการพักผ่อนและวางแผนใหม่อาจเป็นทางออกที่ดีกว่า การทำสิ่งที่ลำบากนี้แค่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและหมดแรง
ความโกรธของเราต่อผู้กล้าคนนั้นทำให้เรามองเห็นแค่ความผิดพลาดและอันตรายที่เขานำมา แต่เราอาจจะต้องถามตัวเองว่า ความโกรธนี้อาจทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่ ความโกรธอาจทำให้เราไม่เห็นภาพรวมที่แท้จริงและผลกระทบที่ตามมาจากการกระทำของเรา
ข้าว่าการที่เรามุ่งมั่นในการดำเนินภารกิจในครั้งนี้ อาจจะทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญอื่นๆก็ได้ บางทีสิ่งที่เราต้องการ อาจจะเป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าการแสวงหาความสำเร็จในภารกิจครั้งนี้ เราต้องระวังไม่ให้ความต้องการส่วนตัวของเรามาบดบังภารกิจที่เราดำเนินอยู่ในตอนนี้นะ
เราจะต้องได้รับรางวัลที่สมควรสำหรับความพยายามของเรา มิฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการสูญเสียเวลาและพลังของเราไปเปล่าๆ สิ่งที่เราต้องการคือการรับรู้และความชื่นชมที่เราไม่ควรละเลย เราควรจะหาวิธีที่ดีที่สุดในการรับสิ่งที่เราคิดว่าสมควรจะได้รับ
เมื่อพวกเขาใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง ความขัดแย้งภายในกลุ่มเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรเพื่อไม่ให้ความมืดมนที่แฝงอยู่ภายในจิตใจของพวกเขาทำลายภารกิจและความสัมพันธ์ของพวกเขากันเอง
อาวุธที่เปื้อนเลือด ร่างกายที่เหนื่อยล้า นิสัยที่เปลี่ยนไป บรรยากาศที่เหน็บหนาว ตอนนี้เราผู้กล้าทั้งหลายนั่งพักผิงไฟเพื่อลดความหนาว หลังจากที่สังหารคนสนิทของพวกเขาไป แต่ทว่าความสงบสุขก็ไม่ได้สงบอย่างที่คิด ความขุ่นเคือง ความริษยา ความโกรธ ความรู้สึกต่างๆ ได้ถาโถมเข้ามาในเหล่าผู้กล้าอย่างไม่หยุดยั้ง ในช่วงเวลานี้ ความรู้สึกต่างๆที่ถาโถมเข้ามาทำให้บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความตึงเครียดและความไม่สงบ ความขัดแย้งภายในจิตใจของพวกเขาทวีความรุนแรงมากขึ้น ในขณะที่พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย และผลกระทบจากการกระทำของตนเอง การพูดคุยและการจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ อาจเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินภารกิจ และการฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพวกเขาเอง การจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาพวกเขาไปสู่ทางออกที่ดีที่สุด ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า
ทำไมเราต้องฆ่าเขาด้วยล่ะทางออกอื่นก็น่าจะมีไม่ใช่เหรอ
แล้วไงอ่ะ คนอย่างมันก็สมควรตายอยู่แล้ว คนอย่างมันไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าด้วยซ้ำ
เฮ้ย หุบปากได้ไหมทั้งคู่ มันก็ตายห่าไปแล้วพูดมากอยู่ได้น่ะ
ไหนๆมันก็ตายแล้ว ข้าขอสมบัติและพลังมันนะ
ในเมื่อมันตายไปแล้ว เราจำเป็นต้องไปเยี่ยมหลุมศพหรือเปล่า
จะว่าไปแล้วเจ้าหมอนั่นน่ะ มีภรรยาใช่ไหมนะ
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการสนทนานี้ไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง ความรู้สึกและความคิดเห็นที่หลากหลายจากแต่ละคนสร้างความตึงเครียดและความสับสนในกลุ่ม พวกเขายังคงต้องจัดการกับผลกระทบจากการกระทำของตนเองและตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินภารกิจต่อไปในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้ ขณะนี้ พวกเขาแต่ละคนต่างเผชิญกับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงภายในใจและจิตใจของตนเอง ขณะที่พวกเขาได้ตกอยู่ในวงจรของความรู้สึกและนิสัยที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่เคยเป็นมา ความกล้าหาญที่เคยมีนั้นได้ถูกแทนที่ด้วยความท้อแท้ ความสงสัย และความเจ็บปวดที่ตนเองสร้างขึ้น การเผชิญหน้าครั้งนี้กลายเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการทำลายล้างกันและกัน
ในที่สุดเหล่าผู้กล้าทั้งหกก็พบว่าความขัดแย้งที่พวกเขาเคยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมันนั้น กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาหันมาทำร้ายกันเอง จิตใจที่ถูกทำร้ายและความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ได้พาพวกเขาไปสู่การทำลายล้างที่ไม่มีทางกลับ สนามรบที่เคยเป็นที่ที่พวกเขาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมตอนนี้นั้น กลายเป็นที่ที่พวกเขาทำลายล้างกันเอง ความกล้าหาญที่เคยมีได้ถูกแทนที่ด้วยความขัดแย้งและความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหนีไปจากมันได้ ในที่สุด การกระทำของพวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงที่โหดร้าย ของการเผชิญหน้ากับความรู้สึกและนิสัยที่พวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายสหัสวรรษ บ้านเมืองที่แต่ก่อนมีชีวิตชีวา สายน้ำที่เคยไหลผ่าน ป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ สัตว์น้อยใหญ่ที่เคยส่งเสียง ณ ตอนนี้นั้นเหลือเพียงแต่ความว่างเปล่า ซากปรักหักพัง แต่การต่อสู้ก็ไม่มีทีท่าจะสิ้นสุด จนมีวีรบุรุษคนหนึ่งที่รุดมือเข้ามาจัดการความวุ่นวายที่ไม่มีทีท่าว่าจะจบ วีรบุรุษได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตเหล่าผู้กล้าพวกนั้น เพื่อยุติสงครามที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน และนำพาดินแดนนี้กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าผู้กล้าทั้งเจ็ดจะเปลี่ยนไป แต่ความกล้าของทั้งเจ็ดนั้นยังคงตราตรึงใจในชาวเมืองที่ตนนั้นเคยได้รับการปกป้อง ถึงยังมีเรื่องราวของผู้กล้าทั้งเจ็ดยังคงเป็นเรื่องเล่าขานอย่างกว้างขวางในทุกยุคทุกสมัย และในวันนี้เมื่อภัยอันตรายกลับมาอีกครั้ง จะมีบุรุษคนใหม่เกิดขึ้น และก้าวตามรอยเท้าของผู้กล้าทั้งเจ็ดหรือไม่ เรื่องราวนี้ยังคงเปิดกว้างให้เราได้ค้นหาและเขียนต่อไปในอนาคต